เป๋นเมนูตี้หากิ๋นกั๋นบ่ได้ง่ายๆ ครับ เมนูนี้ยกเว้นเดินเข้ากาดเต้าอั้นนะครับ บางทีเดินเข้ากาดไปก็บ่ฮู้ว่าจะมีขายก่อนะครับ เมนูนี้จะเยียะกั๋นต๋อนตี้ช่วงเทศกาลหรือว่างานบุญนะครับ ขึ้นแต่งงาน ขึ้นบ้านใหม่เต้าอั้นนะครับ หรือว่าลูกหลานมาแอ่วนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะครับ ถ้าเฮานึกถึงอาหารเหนือนะครับ เจื้อว่าเมนูนี้จะติด 1 ใน 5 แน่นอนนะครับ มันคือเมนูแกงฮังเลครับ เป๋นเมนูตี้เปื้อนๆ ปี้น้อง FC ขอมานะครับ นะ เฮาไปทำกั๋นเลยนะครับ ก่อนอื่นนี่เฮาก็จะเอาหมูเฮาเนี่ยไปบั้งไปหั่นเหียก่อนนะครับ ก็บั้งมันเป๋นแบบลูกเต๋านะครับ ชิ้นใหญ่ๆ หน้อยนะครับ จากนั้นเฮาก็เอาพริกแกงฮังเลครับ หาซื้อได้ต๋ามตลาดครับ นะครับ จะเป๋นแบบซองแบบนี้ สำเร็จรูปแบบนี้ หรือว่าจะไปซื้อแบบพริกสดนะ พริกแกงสดก็ได้นะครับ ในตลาดน่าจะมีขายนะครับ จากนั้นเฮาก็จะเอามาหมักนะ คลุกนะกับหมูนะครับ เฮาจะหมักหมูคลุกหมูหื้อเข้ากั๋นดีเหียก่อนนะครับ คลุกข้างนอกนะครับ เฮาจะบ่ไปคั่วในกระทะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปแจ้ครับ ในตู้เย็นหมักไว้นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ นะ หมักหื้อเข้ากั๋นดีแบบนี้ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ นะ ครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างตี้เฮารอหมูหมักนะครับ เฮาก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงของเฮานะครับ มีหอมดอง กระเทียม ตะไคร้ ข่าสับนะครับ แล้วก็ขิงนะครับ แล้วก็ถั่ว วันนี้ใช้ถั่วสองอย่างนะครับ ทั้งคั่วทั้งต้มนะครับ น้ำมะขามเปียก น้ำหอมดองนะครับ มีน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ นี่ก็จะเป๋นส่วนของเครื่องปรุงตี้เฮาจะใจ๊วันนี้นะครับ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ได้ที่แล้วเราก็ตั้งหม้อเลยนะครับ เปิดไฟนะครับ ไฟเบาๆ นะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ พอเคลือบกระทะเนาะนะครับ จากนั้นเฮาจะเอาหมูตี้เฮาหมักไว้นะครับ มาเลยนะครับ มาผัด มาผัดนะครับ ผัดหื้อหอมเครื่องแกงนะครับ ผัดหื้อมันเข้ากั๋นอบอวลอยู่ในหั้นนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานะครับ พอสมควรนะ ผมจะตัดนะครับ เพื่อหื้อคลิปมันบ่ยาวเกินไป ผมจะตัดคลิปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ นะ ผัดจ๋นหมูมันสุกนะครับ ขั้นตอนนี้เฮาก็จะร่วมเอาพวกข่าตะไคร้กระเทียมเนี่ยลงไปผัดตวยเลยนะครับ เนี่ย เพิ่มความหอมของมันนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ ใจ๊ไฟก๋างค่อนอ่อนเนาะนะครับ เพื่อบ่หื้อไอ้พริกแกงเฮาไหม้เนาะ บ่หื้อมันไหม้นะครับ เมื่อเฮาหันว่ามันได้ตี้ละนะครับ เฮาก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ อันนี้ย่นระยะเวลามาหื้อละนะครับ เฮาก็ดูเอานะครับ สังเกตเอา ถ้าหมูมันสุกแล้วนะครับเนาะ สีมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เฮาก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำให้ท่วมเลยนะครับ นะ เพราะขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อนะ ตุ๋นให้หมูมันเปื่อยนุ่มนะครับ เติมน้ำลงไปให้ท่วมเลยนะครับ นะ เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลานะครับ นะ น้ำเดือดรอบแรกนะครับ เราจะปรุงรสกันเลยนะครับ นะ ใส่กระเทียมดองลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ใส่พอประมาณก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราเติมทีหลังได้เนาะนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก 2 ช้อนเนาะ วันนี้ผมใช้หมูประมาณ 1 กิโลนะครับ หมู 1 กิโลนะครับ สัดส่วนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเติมได้หมดนะครับ จากนั้นก็เป็นถั่วลิสงนะ ทั้งคั่วทั้งต้มเลยนะครับ นะ ใช้เฉพาะคั่วก็ได้นะครับ นะ ก็หอมดีนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะครับ อันนี้เพิ่มสีให้มันนะครับ เพิ่มสีสันให้มันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับ คนๆ หน่อยนะครับ จากนี้นะครับ เราจะตุ๋นเขาไว้นะครับ นะ แล้วปิดท้ายด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ ประมาณ 2 ช้อนนะครับ มันมีความหวานนะครับ เราใส่เยอะมันจะหวานไปนะครับ ใส่แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกอย่างเฮาเติมได้นะครับ นะ ทุกอย่างเฮาเติมได้ไม่ล้นเนาะครับ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วเฮาจะตุ๋นไปเรื่อยๆ นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาอีกเหมือนกันนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ นะ เพื่อความเข้มข้นนะ ผมจะเติมพริกฮังเลลงไปแหมนะครับ เพื่อให้น้ำมันเข้มข้นเนาะ มีความเข้มข้นนะครับ มีความนัวนะ ก็เติมลงไปได้ เฮาสังเกตดูได้นะครับ วิธีทำกับข้าวบ่มีผิดมีถูกนะครับ เฮาใช้วิธีการสังเกตนะครับ นี่นะครับ เคี่ยวไปได้ประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้วครับ เนี่ย มันก็จะได้น้ำมันจะงวดลงนะครับ แล้วเฮาก็จะใส่ขิง ขิงเฮาจะมาใส่ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ปริมาณก็กะๆ เอานะครับ นะ ใส่มากมันก็จะขมนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ นะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็คนๆ ให้น้ำตาลมันละลายครับ นะ คนคลุกเคล้านะ ให้เข้ากันแบบนี้นะครับ จากนั้นผมขาดบ่ได้ครับ ต้องมีรสอูมามิสักหน่อยนึงนะครับ เติมอูมามิลงไปสักหน้อยนะครับ นะ ใครบ่ใส่ก็ได้นะครับ นะ แล้วแต่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับ นะ จากนั้นก็ลองจิลองจิมผ่อนะครับ รสชาติหนังมันจางมันเค็มนะครับ แกงฮังเลนะครับ รสชาติเขาจะมีหมดเลย ครบทุกรสนะครับ นะ หวานมันเค็มนะครับ เปรี้ยวนะ
แกงฮังเล
เปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับ มีความนัวนะครับ เนี่ยได้แล้วครับ จัดเสิร์ฟครับ ตักใส่ถ้วยใส่จานมา ถ้วยกาไก่เฮามานะครับ ได้แล้วครับ แกงฮังเลนะครับ เมนูตังเหนือครับ อันนี้ผมจะแต่งหน้าเพื่อความสวยงามแล้วนะ แต่จริงเปิ้นบ่ใส่นะครับ นะครับ เพื่อเป็นสีสันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ครับ แกงฮังเลครับ ก็ลองไปเยียะไปแป๋งกั๋นผ่อเน่อครับ ใผชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกั๋นตวยนะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อปี้จ่าได้ทำคลิปดีๆ ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ มีปุ่มอะหยังก็จ้วยกดนะครับ แต่จะไปกดรายงานกั๋นแล้วกั๋นนะครับ นะ ลองเยียะลองแป๋งกั๋นผ่อครับ แกงฮังเล